MOSHAIBU_.
Let's go
เอาหมดเดิมใช่ไหม
หมดเดิม
ไปเลยเพื่อน
ได้
คิดอยู่
เฮ้ย
นี่อะไรวะ
โจทย์ใครวะไอ้อย่างชอบ What the fuck
ไอ้เหี้ยนี่กูรู้เลยสะ
อะไรอ่ะ
นี่คืออะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างกะ
เปิดหาคำด้วย
หายไอ้ซาดส่งไม่ทัน
โอ้โหมึงเอาอีกแล้ว
เชื่อว่ายังไงก่อน
แต่ละ อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
โคตรเหี้ยเลยสัส
อะไรครับนี่
ว่า
โอ้โหโจทย์นี่มันไอ้เหี้ย โคตรจะ เสร็จละ
เฮ้ย
What the fuck
โอ้ยซิ
เอ้ย
โอ้ยไอ้สัส
โคตรง่ายนะพี่น้อง
เนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไร
ดูว่ากูจะได้พักจากการวาดภาพเหนื่อยๆอะไรสัส
What the fuck
โอ้ยเอาว่าแล้ว
เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงลื้อฟื้นไอ้สัสมึงลื้อฟื้นชิบหาย เหี้ย
เฮ้ยเหมือนอยู่
โอ้
แตกไอ้เหี้ย เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหที่ชัดชัดเจ๋วไอ้เหี้ย
จบแล้ว เฮ้ยยังได้อยู่วะ
เชี่ยว่ะตาแรกก็เอาแล้ว
เฮ้ย
อันนั้นมีด
ยันเคดู
มีด
เฮ้ยไอ้สัตว์เอาอ่ะ
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลย
เห็นไม่วาดผีฟ้าโอ้ยเหี้ยเลย
อะไรวะ
อ่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่เป็นเลยสัตว์
เครียด เครียดสัตว์
ใช่
ผีลอดช่องเหี้ยเหรอ ผีลอด
เอาชิบหาย
ผีทะลุกำแพง ผีทะลุกำแพง นี่ก็จัวอีกแล้วไอ้สัตว์
เอ้ามันไม่ใช่ซาตาโกะเหรอ
โอ้ย
ซาตาโกะมันนอกน้ำปะ
ไอ้พี่รู้จักเหรอ
พี่ป๋องกูหายไปไหน
พี่ป๋อง
ไหนวะ
โอ้โหเจอโจโจโจ้เป็นสตาร์แพลตินัมเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยมันเปลี่ยนไปได้ไงเปลี่ยนหน้าตาไปได้ไงขนาดนั้นวะ ไอ้เหี้ยบีไอ้ควาย
โอ้โหตายไอ้เหี้ย
เอามึงเลย
โอ้ โอ้แม่ คุณเลยสัตว์ เฮ้ย
มันก็อยู่ในโจโจ้อยู่โอล่า
โอ้
ไม่รู้จักอ่ะ
โอร่าเฉย เดินไปซื้อระเบิด
มันผิดที่ใครวะ
ไอ้เหี้ยนี่น่าแตะที่กูละไอ้เหี้ย
อ้าวมันไม่เห็นรู้ว่ามันไปซื้อระเบิดวะ
มันมี
เออ
นี่ไงไปก่อนเลยละกัน
ระเบิด
ไปก่อนเลยละกัน
มันก็เขียนบอมช็อปไอเวน
มันไม่เดินอ่ะ ไอเทียนของมึงชื่ออะไรนะไอเทียนมึงชื่ออะไรนะ
สัมมาคาราเมล
อ๋อ
ไอ้เหี้ย ระเบิดแมวเหมียว
ไอ้เหี้ยก็โอเค
ได้อยู่
เปลี่ยนไปได้ยังไงวะ
มีด้วยเหรอวะ
นี่ด้วยเหรอ
มันเป็นอะไรวะเนี่ย
อ้าวชิบหายแตกที่กู
อะไรเป็นยังไงอะ Happy Birthday Happy Birthday Happy Bird Land เดนคืออะไร
กูโดนเบิร์ดแลนด์แดงมาประกัน
เหี้ยอะไรวะ
เอ็กกี้เบิร์ดแลนด์คืออะไร เอ็กกี้เบิร์ดแลนด์คุยเลย ไอ้สัตว์เอ้ย
Happy Bird Land แดนคือเหี้ยอะไรอะ
มึงพิมพ์ภาษาไทยไม่รู้เรื่องเลยเรื่องอะไรของมึงอะ
ไม่เคย
ทำไมมันไม่เหมือนมันกิน นั่นไงกูว่าละไอ้เหี้ย
ปลา
กูว่าแล้ว
จริงเหรอ
ปลางำงำงำออกแบบปลาเหี้ยอะไรของมึงอะ
มึงดูปลาดิปลามันกระโดดออกมา
ปลาโดน
อยู่ข้างล่างกันอะ
ปลา
มันปลา
ปลา
low budget
ไอ้เหี้ยเทียนเลยสัตว์
ใครออกมาเป็นปลาทอง
โอ้ปลาทอง
เหี้ยอะไรเกียวซ่าไปเนี่ย
โอ้ยเรียกไอ้เหี้ยเลย
ไม่ยากไปเหรอวะ
ไหนพิกเลต
ไหนพิกเลต
กูว่า
พิกเลตว่ะ
พลิกไม่ได้
แม่วิ่งหนีผีเฉย
เฮ้ย
วาดได้ไงสอง
Two.
ไอ้เหี้ยมี detail
มันโก้ฟาด เหี้ยอะไรเนี่ย เลยพิกเลตว่าไอ้สัตว์ เจเคเลย
จะว่ายังไงอะเจเก
อันนี้รูปสุดท้ายเลย
ไอ้เหี้ยธนาธรไม่ได้ไอ้สัตว์
รู้ได้ไงอะ
ไอ้เหี้ยอยากเอา
โอ้
ลิเวอร์พูล
มาดูรูปพี่โตนี้กับพี่ตัวสุดท้ายสุด ดูพี่โตสุดท้ายเลย
เหมือนวาดเหมือนกันหมด
ไอโอ
กูไม่อยากวาดกันเลยก็
ดูพี่เหรอ
มิสเตอรี่
เอาเลยชาติ
ไอโอมึง
คืออะไรวะ
ไอโอมึงได้ดูวันไหนนะที่มันเล่น
คุณเรียกเขาเล่น normal กับแซนด์วิชมั้ง
แซนด์วิช
ในไลฟ์มีแซนด์วิชคือมันให้เราวาดรูปมาเลยตอนแรกอะตอนแรกคือใบ้คำใช่ไหมแต่วันนี้คือวาดรูป แล้วก็ให้คนต่อไปอะวาดรูปต่อๆกันไปเรื่อยๆแล้วคนสุดท้ายให้ทายชื่อมันคืออะไร
เอาให้ทายว่าวาดอะไรใช่ไหมเอาเดี๋ยวมา
เอ้ย
เอาล่ะ
คือวาดอะไรดีวะ
เอ้ามัน
ต้องเขียนประโยค
เอ้า
อันเดิมวะ
ไม่ใช่
อันเดิม
ไม่อันเดิมเหรอ
อันนี้แซนด์วิชอ่ะมันบอกแซนด์วิชอ่ะ
อ๋อโอเคกูเข้าใจละ
อะไร
ก็ตอนแรกก็นั่นแหละใบคำ แล้วคนต่อไปก็วาดที่เหลือก็วาดไปเรื่อย
อ๋อโอเค
แล้วก็ใบคำต่อจบ
What the fuck
ต่อ
แล้วนี่คืออะไร
ต้องให้วาดต่อใช่ไหม
ให้วาดต่อ
ยากอันนี้คือเคี้ยอะไรเนี่ย
มึงวาดมาซะสวยเลยเฮีย
อะไรวะ
โอ้ what the fuck โอ้โห
มันคืออะไรเนี่ย
ทำไมมันมีแต่ต่อยวะ
What the fuck คุยเลยวะ
โอ้
อะไรเนี่ย
เชี่ย
เหี้ย
เฮียอะไรก่อน
ว่า
อะไรเนี่ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
โอ้โหยาก
เฮียกูลืม
ว่ายากตอนเดานั่นแหละไอ้เฮีย วาดตามมันไม่ยากหรอก
เฮียแม่งวาดที่อะไรก่อนเนี่ย
มันคืออะไรก่อน
เชียว
โอ้ย อย่าง
ให้เดาแล้ว
นี่อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยยากจังวะ
อะไรน่ะ
มาแล้ว
โอ้ลีชิต
โอ้ไม่มันคืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
มันคือไงวะ
เนี่ยมึงอะไรเนี่ยกูแบบงงอ่ะ
คำดีๆได้ไหมไอ้สัตว์
เกี่ยวอะไร กันเหมือนกันหมดก๊อปปี้ไลท์
วาด
ไม่เป็นไร
เหมือนกันหมด
ทำไมกูไม่เห็นอันนี้วะ
โอ้โห ไอ้ปิ๊น
ไอ้เหี้ยไอ้ปีนเนี่ย
ไอ้ปิ๊นทำงานอ่ะ ไอ้ปิ๊นเลย
ไอ้ปีนไอ้สัตว์คนชี้ขึ้น
อ๋อ
ก็จะรู้เลย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์คือจะไปรู้ได้ไงกัน
เหี้ย get ละ get
มิกกี้รูบี
เหี้ยเอาไอ้กูไม่เคยเห็นอ่ะ
ก็มันต้องเป็นอะไรแน่
อ๋อ
ๆจากท่ายืนเป็นท่านอนนี่เหรอ
ไหน
ไอ้เหี้ยโอมแน่เลย
มิกกี้เมาส์เปลี่ยนไป
วัดทำบุญนี่ใครอ่ะ พ่อวัดทำบุญคือใครอ่ะ ไอเทียนเหรอ
ไอ้เหี้ย
เอาไป
มิเนียนจัง
ไอ้เหี้ย
ดูไม่รู้เนี่ย
เออ
กลายเป็นเลยวะ ถูกอยู่อะ
ไม่ได้อยู่นะ
ดูออกได้ไงวะ
ถูกแล้วผิดยังไงก่อน
โอ้โห
หัวข้อคุยเนี่ย
ขอโทษ
จับอะไรอยู่
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ก็แบบร้องเพลงมันน้อยไปมันก็ต้องมีอะไรหน่อยเวลานาน
เฮ้ย
ไอ้เฮียนี่แน่เลย
งงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอ๋อ
เออได้เหมือนกัน
ไอ้มันไงอ่ะ
เสื้อไอ้สัตว์
เสื้อบอก
เฮ้ย
เพลงช้างได้อยู่
เพลงช้าง
มันง่ายอยู่เพลงช้าง
นี่มันงงมาจากไหน
ตามัน ก็ตามันกลม
หอเท่าคำสั่งคือใครวะ
เหี้ย
ไม่ต่อยคุณยาย กูก็ไม่เห็น
กูไม่เป็นคุณยายเลย
กูไม่เห็นคุณยาย
คุณยายหาย
คุณยาย
เป็นแมนคนน่ารัก
แบทแมนน่ารักไหม
ก็พี่ไร เชี่ย
โอลิชิต
เฮ้ย
คุณยายหาย
คุณยายมันเปลี่ยนไปเกิน
หายไป ไอ้เหี้ย
มันกูไม่เห็นจะพูดว่า
กูไอ้เหี้ยกูเป็นอย่างอื่นไอ้เหี้ย
เขียว
เว้ย สีเขียวได้ไงวะ
ตุ๊กตุ๊กมาไงวะ
กูว่าไม่เห็นจะพูดเลยวะ
แกพูดเป็นตุ๊กตุ๊กเลยไงวะ
ไอ้เหี้ยไม่ทุกคันเลย
เกียร์รถอะไรรถกลับไอ้สัตว์ ไอ้
พี่กบเทียนเฉย
มีด้วยวะ ทำไมไม่เห็นเคยเห็น
ไม่ผมไม่ได้
อ๋ออัพ
รู้อะไรไอ้เหี้ยกูรู้อะไรไอ้สัตว์
เปลี่ยนไปเรื่อย
คืออะไรกูก็ไม่รู้
อยู่ไอสัตว์
มันเปล่า
ตามอ่ะ
ว่าตามหมดเลย
ไอ้เหี้ย
ตอบเลยว่า
ไม่ตาม
เหี้ยอะไรวะ
เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยเนียนเลยไม่เคยดูอัพ
เหี้ยกูไม่รู้คือเหี้ยอะไรอะไอ้สัส